ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของน้อง Milim Nava กันนะครับ skin นี้นะครับเอฟเฟกต์สวยมากแล้วก็โมเดลนะครับผมถูกใจเลยครับทุกคนดูครับนี่ครับโมเดลด้านหน้าด้านหลังนะครับบอกเลยว่าเซ็กซี่มากเลยครับทุกคนดู ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับหลายคนนะครับน่าจะยังไม่สังเกตนะครับสังเกตดีๆนะครับเมื่อเราเก็บ stack ได้นะครับจะมีถุงมือโผล่ขึ้นมานะครับเป็นถุงมือชมพูนะครับเป็นกรงเล็บมังกรนะดูนะครับ ดูนะครับเห็นไหม ก็คือเจ๋งเลยนะ คือเขาเก็บรายละเอียดดีมากนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับแถมไม่แพง skin เนี้ย 2,000 กว่านะครับได้มา ไม่กลับครับโมทอส เจอกับโมทอสนี่น้ำจิ้มเลยนะ หวานเจี๊ยบนะครับ มาดิ แน่ก็เข้ามาครับ ได้ข่าวว่าห้าวโมทอสเมื่อกี้มันเข้ามาละหลายรอบเลยนะเอามาจริงด้วยครับ วัดเมล่าวัดเมล่าครับ ตีแล้วดูดเลือดนะตีแรงครับปึ๊บ เรียบร้อยครับตัวแรก first blood นี่ครับ ulti มาละไปเดี๋ยวเราไปเดินแก๊งกันดีกว่านะทุกคน ulti มาละ มานี่ครับท่าทางของ skin นะครับ โอ้โหนาตาย่านาตาย่า โอเคใจเย็น นึกว่าจะเดินมาตรงนี้อ่ะ <laughs> จินตนาการสูงเกินไปนะครับไปเดี๋ยวดักครับดัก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 มาดิมาดิตายอ่ะมาแล้วตายครับนี่ผลักหนึ่งทีครับโจมตี skill 2ครับเรียบร้อย ไป เมื่อกี้นึกว่ามันจะเอามาขโมย buff ฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลงล่างต่อเลยครับปล่อยบนเลย บนนี่ยัง2 นาทีอยู่นะครับขึ้นไป มา เอาดิเพื่อน เดี๋ยวเราดักดีกว่านะครับดักดีกว่า อีก10 วินะครับมันติ อ้าวแป๊บนึง ดักตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวบัสต้องมา รอเลยครับรอเลยรอเลยมาแน่มาแน่มาแน่ ต้องใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น มาละเติมมาละเติมมาละเดี๋ยวบัสเข้ามาฟาร์มนะครับเราก็ดักฆ่าเลย โอเคมาเยอะละเยอะละ มาแล้วครับบัสมาแล้ว ulti ผักครับโจมตี skill 2เรียบร้อย ลายต่อไปก็เนตย่าครับอ้อมหลังตีอ้อมหลังตีครับอ้อมหลังตี พุ่งครับ ตายล่วงครับ พุ่งออกมาก่อนครับ ไม่ฟิกคือตายไหมฮะ พุ่งออกมา มาดิตามมาดิ ล่อครับล่อไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยด่วนขอ แล้วเพื่อนดักหน้าดักหลังเลยครับ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมมา skill 2ครับนิดเดียวเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ulti มาพอดีครับเดี๋ยวแค่เทล ทันไหมเนี่ย เทลมันไม่ถึงครับแป๊บนึงไม่ถึง โอ้โห ไม่ถึงนะครับไม่มี flick ไหมเนี่ย เราเอา buff ฟ้าต่อเลยนะ โอเค buff ฟ้าต่อเลยขโมยครับขโมย ขอนะขอ ดักรอเลยครับดักรอเลย แป๊บนึงข้างบนนะครับ4 นาทีเลยกลับด่วนครับกลับด่วน ตอนนี้4 นาทีแล้วนะครับรีบกลับเลยที่ป้อมแตก มาดิโมทอสเอาไปล่า เอาไหมล่ะ ใบก่อนนะครับเมื่อกี้ ผลักไม่ได้เลยนึกว่าไม่ติดมันใบ มาแล้วมาแล้วพี่มาเลยดิเอาดิเอาดิเอาดิมีผักมีผักครับ อัดกำแพงครับ ไปเอา buff ฟ้าต่อเลย ขี้เกียจกลับบ้านนะครับเราก็ขโมย buff ฟ้าเลย ยาวๆนะครับฉีดที่ buff ฟ้าทั้งวันเลยนะ อย่าขโมยนะอย่าอย่าอย่าโอเค รอครับรอดักนาตาย่าตายแน่แป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วครับผลักเข้าไปกำแพงครับอัดครับอัดอัดอัดเอ้ยมันมีฟิกว่ะ ตีตีครับเทียวเหรอเทียวเทียว นี่ครับแหวงมาหานาตาย่าต่อเลยเรียบร้อยครับ ปึ๊บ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 โอเค เดกอนบัตเตอร์ อีก3 วินะครับ ulti โคตรไวเลยอะ เอาดิ มาดิเทลมาดิมาดิ เฮ้ยเพื่อนว่าไง ว่าไงเพื่อน รอมาแล้วเนี่ยเอ้ยสวยครับแป๊บหนึ่ง นี่พาครับเรียบร้อย ผักติดเลยนะ ป้อมนะครับ โอเค ขอเลือด ไม่ได้ อีก8 วินะครับมันติ โอเคได้ละได้ดาบลดความเสียหายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามันมา เราดักเลย ไม่มานะครับน่าจะกลับไปเติมเลือดละ โอเคครับ ไอ้ช้างว่ะ เอาดิ เอาดิกำแพงครับตายขอฟิกเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยกลัวไม่ได้คิว เอาดิเพื่อนสวย นี่ครับกดเนี่ยกดเลยครับเรียบร้อย เฮ้ย10 ตัวแล้วเหรอ แป๊บเดียวนะครับ8 นาที10 ตัวแล้วเนี่ย ขอเลือดต่อแล้วกัน โอเคแล้วก็ค่อยๆนวดไปนะครับค่อยๆนวดไป รอมันเกิดเติมเลือดรอเลย คือชอบนะครับสักแค่ skill 2ก็มีแบบตัวอักษรขึ้นข้างจอแล้วอะ skin เนี้ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเดี๋ยวดิมาครับนี่ครับผลักเข้าไป เอาดิเอาดิเอาดิครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว ขออีกได้ไหมขอได้ไหมครับแป๊บหนึ่ง2 1โจมตีคู่ครับแพ็คคู่ต่อครับต่อเลยฮะต่อเลย ถึกอะครับมาดิ โอเค เฮ้ยเพื่อนมันจะจบแล้วเนี่ยแค่ตัวเดียวครับรอมันออกมากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอมากันบ้านนะครับรอออกมา โอเคได้ไกอาร์แล้วนะครับไกอาร์มาแล้ว เอาบัฟแดงแล้วลุยต่อเลย ชึบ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  โอเค นี่ครับท่าวาร์ปเกือบลืมนะครับเกือบลืม รีวิวท่าวาร์ป นี่ครับไปลุยต่อครับลุยต่อ มาแล้วเพื่อนไปครับอัดกำแพง เรียบร้อย ชึบ แล้วบัตเตอร์ไฟโจมตีตีครับ มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นครับ เอาดิเอาดิมาตามมาดิ เอาดิ เอาดิมาดิ เอาดิเอาดิพุ่งครับเอ้ยแป๊บนึงโหผิด <laughs> มั่วครับมั่ว มาเพื่อน เฮ้ยจะจบแล้วอ่ะขอสักตัวได้ไหม เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับสกินใหม่ของ Milim Nava นะครับ